แสงชัยบ้างคุณแสงชัยนี่เป็นสะเก็ดเงิน
ไปหาหมอบางหมอเขาบอกว่าเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนัง
จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรที่หมอเขาว่าผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรฮะช่วงแรกๆเนี่ยมันจะเป็นที่นิ้วเป็นนิดนึงฮะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นแบบหนาๆฮะ
ที่นิ้วมือ
ที่นิ้วมือนิ้วชี้เนี่ยครับ
อ่าฮะขึ้นเป็น
หนาๆหนาๆนะครับเพราะผมเอากรรไกรตัด
ผิวหนังหนา
ครับที่แรกผมนึกว่าผมแพ้ประเภทสารเคมีเกี่ยวกับ
ๆมันเป็นปื้นหรือว่าขึ้นเป็นผื่น
เป็นผื่นนิดๆฮะตรงนิ้วชี้ครับ
เป็นตุ่ม
หนาเลยฮะ
ๆเป็นตุ่มๆ
ก็เป็นตุ่มก่อนฮะ
อ่า
ในช่วงปี48ฮะปลายปี
ครับครับ
48ปลายปี48นี่ผมนึกว่าผมแพ้พวกที่ผมทำงานอยู่
อ่า
ผมก็ไปหาหมอที่ คลินิกเป็นผิวหนังนะครับ
ครับ
แล้วคุณหมอก็จะให้ครีมทามาแล้วก็ให้ ยามากิน
อืม
แล้วยาแก้แพ้แล้วก็ยาอะไรอีกเนี่ยเป็น 3-4 เม็ดเขาบอกผมเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนังอ่าฮะ
ครับเป็นนิดเดียวฮะ
คันไหม
คันครับ คัน
คันเกา
ฮะเกาตรงที่ว่าเป็นผื่นนิดนะฮะ
จนเป็นแผลเลยไหมฮะ
ไม่เป็นฮะแค่เลือดซิบนิดนึงฮะ
เออนั่นแหละเป็นแผลแล้วฮะ <laughs> เลือดออกนี่แหละเป็นแผลแล้วฮะ
ก็ทานยาไปแล้วผมกลับไปที่ปัตตานี
ครับ
นะครับกลับไปปัตตานีพอกินยา มันเริ่มหายแต่มันแดงครับ พอกินยาชุดนั้นหมดปุ๊บ10 วันฮะกินยาหมดปุ๊บตอนนี้มันเริ่มขึ้นเป็นผื่นแดงทั้งมือครับ
อืม
รู้สึกว่าแสบมาก
อ๋อจากนิ้วลามมาทั้งมือ
ทั้งมือเลยฮะก็แดงหมดตอนนี้พอช่วงนั้นก็เริ่มลอกฮะ เป็นผื่นเริ่มลอกเป็นชิ้นเล็กๆ
สะเก็ด
เป็นสะเก็ดฮะ
อืมอืม
ทีแรกไม่เป็นเป็นนิดเดียวแล้วผมก็ดึงพอดึงก็เป็นเส้นฮะ เส้นมามันถูกหนังมันก็เจ็บก็แสบเอ๊ะเป็นอะไรวะ
อืมอืม
ปุ๊บ
ขึ้นฝ่ามือหรือหลังมือ
โอ้โห ทั้งมือทั้งนิ้วทุกนิ้วฮะ
คือทั้งมือเลยว่างั้น
ทั้งมือว่างั้นเถอะฮะ
โอ้
ก็เริ่มที่จะเฮ้ยเป็นอะไรวะ เป็นอะไรเนี่ยผม
โดนสารเคมีอะไรไหม
นึกว่าผมโดนสารเคมีนะครับ
แพ้ ผงซักฟอกแชมพู
ไม่ใช่ฮะ
ไม่มีเลย
ครับ
อืม
ผมใส่ถุงมือทำพวกซักผ้าอาบน้ำเนี่ยผมใส่ถุงมือ ซักผ้า
อ่าฮะ
แล้วก็ผมลงไปบัตร ที่ทางใต้นะครับ
ครับ
ก็เดือนนึงเนี่ยผมก็ต้องขึ้นมาหาหมอที่คลินิกเนี่ย ประมาณสัก10กว่าครั้ง15 ครั้งร่วมปีนะฮะตั้งแต่ปลายปี48จนถึงปี
อืมอืม ครับ
49นะครับก็
คือขึ้นขึ้นลงลงพอเป็นก็ต้องขึ้นมา
พอเป็นขึ้นมาตอนช่วงผัดพักฮะก็จะนัดคุณหมอผัดพักพอคลินิกจะเปิดช่วงเย็นนะครับ
อืม ครับ ครับ
ผมกลับมาพักที่บ้านก็ไปหาหมอ
ครับ
ก็ปีหนึ่งก็ไม่หาย
อืม
เอ๊ะเป็นไรไม่หายผมก็ถามหมอหมอก็บอกแบบนั้นฮะก็ พอมาปีสี่
หมอยังยืนยันว่าเป็น
ครับ
แพ้ภูมิแพ้ผิวหนัง
ครับ
ซึ่งเป็นคุณหมอท่านเดียว
ท่านเดียวฮะ
คุณไม่ได้ไปหาคุณหมอท่านอื่นเลย
ครับจะมีภาคสองต่อฮะ ภาคสองก็ผมไปหาหมอที่ศูนย์ ผิวหนังที่จง อนุสาวรีย์นะฮะ
อ่าอ่าเปลี่ยนคุณหมอละอ่ะ
เป็นคุณหมอแล้วครับ
อ่าฮะ
ก็ทำเทสเอาสิ่งที่ผมทำงานอะมาให้คุณหมอ
คืออะไรฮะมี
หมอก็ ประเภทเครื่องมือที่ผมทำงาน
อืมอืม
พวกสารเคมีต่างๆอะไรเนี่ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มาให้คุณหมอ
ครับ
คุณหมอก็ทำเทสข้างหลังก็ไม่แพ้
อืม
ผมก็มาหาหมอที่เนี่ยก็ประมาณ ปี49เกือบทั้งปีฮะ
ครับ
ก็ ไม่หายครับ ผมก็ขึ้นขึ้นลงลงปัตตานี
อืม
กรุงเทพ
อ่าฮะ
มาเครื่องบินด้วยครับ
เออ
เอาลงทุนมาเครื่องบินฮะ
ก็ค่าใช้จ่ายก็สูงอะนะ
ก็สูงครับ
เอออือฮะ
ก็บางทีก็มาเครื่องบินฟรีฮะ
ครับ
เครื่องบินทหารครับ
อ๋อมาเครื่องบินได้
ครับรีบหาหมอเสร็จ
<laughs> ครับ
ผมมีงานทางใต้ครับผมก็ต้องรีบลงไป
อืม อ่ากลับลงไปอีก
อีกแล้วก็ พอเสร็จเมื่อปลายปี50นะครับ
ครับ
มันแบบว่ามันเกิดเหตุการณ์เยอะนะครับ
อืม
เพราะผมทำงานทางนั้นก็เสี่ยงด้วยเครียดด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแสงชัยเป็นอะไรฮะ
ผมกู้ระเบิดฮะ
กู้ระเบิดฮะ
ครับ EUD ฮะ
โอเคผมเข้าใจละ <laughs> อ่ะอ่ะฮะอ่ะ
แล้วขึ้นมาพอปี51เนี่ย ก็ยังหาอยู่
ครับ
แล้วก็ผมจบภารกิจมานะครับขึ้นมาทำงานทางกรุงเทพ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไปหาผมไปเข้าเวรที่บกทบกองบัญชาการตรงที่ทางนู้นนะครับ
อืม ลาดดำเนินนะฮะ
ตรงหน้าดำเนินนะครับ
อ่า
ก็จะมี หมออยู่เกี่ยวกับผิวหนังไอ้ศูนย์สมา
ครับ
ประชาใสอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ครับ
อืมอืมอืม
ผมก็ไปหาเป็นปีเหมือนกันนะจนหมอท่านสุดท้ายเขาบอกว่า ก็เล่าให้เขาฟังนะเขาบอกอันนี้มันเป็นแบบ
ครับ
โรคเวรโรคกรรมครับ
<laughs>
เยอะ
ฟังดูแล้วขำนะเออ
ครับผมก็ อะไรวะโรคเวรโรคกรรมผมนอนกลางคืนนี่คันมากฮะจนลูกชายนอนกับลูกชายลูกชายเอาเชือกครับ มามัดผมอย่างเงี้ยครับไม่ให้เกาฮะ เพราะลูกชายพ่อเกาอะไรเงี้ย
เออมีแต่พ่อจะไปมัดลูกนะนี่ลูกมามัดพ่อ
นะครับ มัดแบบไม่ให้เกาอ่ะเขาสงสาร
เขาพอนอนก็ยังไงมันก็คันก็เกาพอเกาก็เป็นแผลเลือดออกอีก
ครับ ครับ เป็นแผลเลือดออกครับ
คือยังไม่มีใครฟันธงว่าเป็นอะไรเลย
ไม่มีใครฟันธงครับ
อ่าฮะสุดท้ายแล้วเห็นบอกว่าค่าใช้จ่ายไปเป็นแสน
ก็ใช่ฮะ
ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลงเลยครับ
แล้วปฏิบัติภารกิจแต่จริงๆผมว่าคุณทำงานข้างล่างน่ะเสี่ยงกว่าไอ้แผลนี่อีกนะเนี่ย
ใช่ฮะ ก็
ต้องขอบคุณเขานะเนี่ยเออคุณแสงชัยอ่าฮะเสร็จแล้วยังไงถึงต้องเอาให้หาย
ครับ ก็ผมก็มา นั่งดูพอดี น้องที่ทำงานด้วยกัน
ครับ
เขาเล่น คอมพิวเตอร์พวกเว็บไซต์พวกดู
อืม
Google นะครับ
อ่าฮะ
เขาก็บอกพี่เนี่ยอยากรู้อะไร พิมพ์นี่เข้าไปเลย
อ่า
พอพิมพ์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาผมว่าคลิก ปุ๊บมาเจอไอ้นี่ครับ
อ๋อศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย
รูปเนี่ย ครับผมก็คลิกเข้าไป
คุณดูออกด้วยเหรอว่ามันเป็นมังคุด
อ๋อครับนะครับ เนี่ยผมก็ดูเนี่ยครับ
<laughs> โอ้เดี๋ยวอาจารย์พิเชษฐ์งอน
มันขึ้น ครับผมก็ดูปุ๊บแล้วก็มาเนี่ยศูนย์วิจัยนี่ครับเกี่ยวกับมังคุดผมก็ดูไปทีเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยมาเจอ
ครับ
ตัวหนึ่งครับ
หัวข้อที่บอก
ครับตัวหนึ่ง
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดเงิน
อืม
ผมก็คลิกเข้าไปดู
เคยได้ยินมาก่อนไหม
เคยครับเพราะผมดูข้อมูลหมดครับ
เคย อ่าเสร็จปุ๊บศึกษาต่อ
ศึกษาต่อมาดูนี่มาเจอ เบอร์โท
ครับ
รที่คนที่ขายครับ
อ่า
ผมก็เล่าอาการให้ฟัง
ครับ
คุณแม่บอกว่าคุณอยู่ที่ไหน
อืม
ผมบอกผมอยู่บางซื่ออยู่ตรงนี้นี้ก็บอกอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหา
ครับ อืม
คุณเหมียวก็แนะนำมาเจอปุ๊บผมขอดู ก็เป็นอย่างนี้เขาก็แนะนำใช้ พอผมบิมไปได้ประมาณสัก15 วันครับ
บิมทาน
ทั้งทาน
สีอะไรฮะ
กับทา
ทานสีอะไรฮะ
สีส้มฮะ
สีส้มมันเป็นสูตรยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อจะดูแลอาการทางผิวหนัง ซึ่งเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า TH2 แล้วก็
อืม
TH17
17
interleukin 17 นะครับ
ครับ
ก็เป็นองค์ประกอบเดียวกัน ทั้งชุดของเรานี่แหละแต่ผ่านวิธีการสกัดเพื่อให้มีองค์ประกอบที่ตอบรับกับอาการตรงนี้นะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็ แล้วเราก็มีครีมทานะครับ
ครับ
ครีมมันก็ทาทำให้มันชุ่มฉ่ำนะฮะมันก็ไม่แห้ง
อืม
มันก็ หยุดอาการเจ็บอาการคันลงไป
ครับ
แล้วกินเข้าไปมันก็ไปสร้างภายในก็ไปทำให้เม็ดเลือดขาวหยุดการหลั่งไอสารที่มันทำให้เกิดอาการของสะเก็ดเงิน
การแพทย์เองแพทย์อาจจะดูแค่เรื่องของการรักษาโรค
ครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ
อ่ะจากตรงนี้เนี่ยทุกวันนี้หายดีเลยคุณแสงชัย
หายดีครับเหลือประมาณสัก 1% นะครับที่เป็นร่องรอยให้เห็นครับ
แต่ไม่คัน
ไม่คันครับ
ไม่มีแผลไม่ได้
ไม่มีครับ
รำคาญอะไรละ
ไม่มีครับ
เชื่อเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยได้ตรงนี้
ได้ครับ
ทุกวันนี้ยังต้องทานไหม
อ๋อทานครับ
ก็ทานเป็นประจำ
ครับ
ถึงแม้หายแล้วเหรอฮะ
ครับ
ว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำลดปริมาณลง
อ๋อลดแล้วครับ
อืม
คือแบบว่าช่วงแรกเนี่ย น้องที่เขามาเนี่ยให้กิน
ครับ
เช้า 2เม็ด
เช้า2 เม็ด
ช่วงเย็นช่วงก่อนนอน
ก่อนนอน
2เม็ด
2 เม็ดนะฮะ
แล้วก็เสริมด้วยน้ำมังคุด
ครับ
อืม ครับชัดเจน
เมื่อก่อนกินก่อนนอน
อืม
ผมก็ถามว่ากินก่อนนอนกินตอนเช้าแตกต่างไงเขาบอกกินช่วงเช้าจะดีกว่า
ครับ
แต่ผมก็กินทั้งเช้าทั้งเย็นครับ
อืมนะ
ก็ฮะ แล้วก็พอเป็นกินมาได้สักพักหนึ่งนะฮะกินหมดไป4ขวดแล้วก็น้องก็บอกเริ่มลด
ครับ อืม
ก็เหลือ มื้อละ2เม็ด
ครับ
จาก4เหลือ
อือฮึ
2 ปัจจุบันนี้ เหลือเม็ดเดียวครับ
เหลือเม็ดเดียวอ๋อ
เวลาผม ทำงานเกี่ยวกับ ด้านประกอบอันนั้นนะฮะ
ครับระเบิดนะฮะ
ครับ หรือว่าอะไรเงี้ยทำมาทดสอบ
ไม่เขาต้องศึกษานะฮะไม่ใช่เขาเป็นคนวางนะฮะเขาเป็นคนศึกษานะฮะ
ครับศึกษาครับ ไม่ได้คนวางนะ คือผมประกอบอย่างมีเทสมีอะไร
อ่า
สอน
สอนน้องๆ
คน น้องๆนะครับ
ครับ
ก็จะใส่ถุงมือแล้วก็ถ้าเกิด ผมทำงาน ประกอบเสร็จปุ๊บผมก็ล้างมือล้างจะมีครีมล้างมืออีกตัวหนึ่งฮะ
ครับ
ทั้งล้างทั้งอาบทั้งสระผมเลยฮะ
อันนี้ของที่ไหนฮะ
ของที่เนี่ยฮะ
อ๋อเหรอโอ้โหครบหมดเลย
ครบวงจรทั้งครีมกันแดดนี่เข้ามานี่เขาจะแต่งหน้าผมนะครับ
อ่า
ผมบอกไม่ต้องแต่งครับผมหล่ออยู่แล้วฮะ
โอ้น่า
ผมก็
ครั้งหน้า
ครับ
ช่างแต่งหน้าไม่ได้กินผม
ครับก็เอาผมนิดหน่อย ไม่ชอบครับผมทาครีมมันก็
<laughs> เออ
นั่นนะฮะก็ลดจำนวนลงครับ
ครับ โอ้
แล้วก็พอล้างมือเสร็จก็ทาครีมของที่นี่ฮะสีส้มนะครับ
ครับ อืมอืมคือทุกวันนี้ทุกอย่างเลย
ตลอด ครับผมยังพกมาเลยฮะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเข้ามาล้างมือผมก็ชโลมมือนิดหน่อยมันชุ่มชื้นครับ
<laughs> ครับ
เมื่อก่อนทาหมอให้วัสลีนมาครับทาแล้วมันเหนอะหนะครับ
อืม อืม แต่ใช้ของที่นี่รู้สึกสบาย
สบายครับ
และเชื่อมั่นด้วยว่ามันทำให้เราหายได้
เชื่อมั่นครับ
ครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณแสงชัยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ